เปิดละครใหม่ช่อง เจ็ด ที่แฟนๆจะได้ดูตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปี หกเจ็ด ผ่านไปไวมากจริงๆ เผลอแป๊บเดียวเราก็มาถึงช่วงที่เราต้องมาอัปเดตละครใหม่ที่จะได้ดูภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้เป็นคิวของช่อง เจ็ด นะคะ ก็ก่อนที่จะไปอัปเดตละครใหม่ก็ขอพูดถึง ปี หกเจ็ด ก่อนละกัน ก็ถือได้ว่าเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของช่องนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเวลาทำให้แฟนละครอย่างเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ แต่ดีหน่อยในช่วงปลายปี ช่องเขายังส่งละครใหม่อัดแน่นเต็มผัง ตลอดทั้งสัปดาห์ให้เราได้ดูกัน และหวังว่าในปี หกแปด เราจะได้ดูละครใหม่อัดแน่นแบบนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ ไม่เอาแล้วนะ เรื่องเดียวดูทั้งสัปดาห์ไม่ไหวจริงๆ คนดูอย่างเราก็ต้องการความหลากหลาย ถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกใจก็คงเปลี่ยนช่องยาวเลย ก็มาดูกันว่าในปี หกแปด ช่อง เจ็ด จะมีไม้เด็ดอะไร ที่จะเรียกใจคนดู ให้กลับมาเปิดช่องนี้แบบยาวๆจนกลับมาทวงแชมป์ได้สำเร็จนะคะ ก็ไปเริ่มกัน กุหลาบเล่นไฟ เมื่อสามสาวเพื่อนรักดันแอบรักผู้ชายคนเดียวกัน จากมิตรภาพก็แปรเปลี่ยนเป็นเกมแค้น ที่พวกเธอก็ต่างอยากเป็นผู้ชนะ นำแสดงโดยสามนางเอกสาวปูเป้เกษลิน พิงพลอยประภาวดี จีนเชอตินนาราและพระเอกธันวาสุริยจักร คุณแม่แก้ขัด ละครแนวโรแมนติกสืบสวนสอบสวนหักมุม ชวนลุ้นตลอดทั้งเรื่องจากค่ายปรากฏการณ์ดี เมื่อเธอต้องมาสวมบทเป็นคุณแม่กำมะลอ ให้กับลูกชายของเขาแดดดี้มาดขึม ช่วงแรกเราจะได้พระเอกเอสกันตพงศ์มาสร้างความสนุกแล้วก็จะสานต่อด้วยพระเอกลุยเฮสนะคะ ประกบคู่กับสกาย ทุกอนูฤทัย ละครน้ำดีแนวโรแมนติกแอคชั่น ที่เล่าถึงปฏิบัติการกวาดล้างขบวนการค้าฝิ่น ที่ดำเนินไปพร้อมกับภารกิจหัวใจอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นำโดยคู่พระนาง จินจินนะ ฮาน่าลีวิท ลูกผู้ชายหัวใจเพชร ละครดังเพลงฮิตในอดีตจะกลับมาอีกครั้งนะคะ เวอร์ชั่นนี้ นำโดยพระเอกดาวรุ่งแทนแทนตะวัน ประกบคู่นางเอกชิงชิง แฟนละครคนไหนที่ชอบคู่นี้จากเล่ห์ร้ายเกมลวง ไม่ควรพลาด รักร้ายสายลับอีกหนึ่งละครแนวโรแมนติกแอคชั่น กับปฏิบัติการลับของจอมโจรคุณธรรม และตำรวจสาวสุดมั่น ที่ต้องโคจรมาพบกันในฐานะเจ้าของรีสอร์ทหนุ่มสุดเท่ และนางแบบสาวสุดเซ็กซี่ นำทีมสร้างความสนุกโดยพระเอกเจ้าเสน่ห์โดนัทภัทรพล ประกบคู่กับนางเอกการ์ตูนนัชชา แม่จอมขวัญ ท้าทายฝีมือพระเอกบิ๊กณัฐชัย กับบทฝาแฝดประกบคู่สองนางเอกดาวรุ่ง มินชิ และแพมสุชานุช ละอองเทศ พีพีพัชยา มาในบทสาวน้อยสู้ชีวิตที่ต้องพบเจออุปสรรคมากมาย ประกบคู่พระเอกชอนชวิตการ ลางปริศนาเมื่อเธอสามารถมองเห็นลางร้ายของผู้คนในอนาคตได้ เธอจึงใช้ความสามารถพิเศษนี้ ช่วยเขาตามหาความจริง ท่ามกลางอันตรายก่อเกิดเป็นความผูกพันระหว่างเขาและเธอ นำโดยการณัฐชา ธันวาสุริยจักร และนักแสดงอีกเพียบเลยนะคะทุกคน เมืองแก้ว ละครน้ำดี สะท้อนสังคมการเมืองท้องถิ่น ความเหลื่อมล้ำของชนชั้น การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม มาพร้อมกับเรื่องหัวใจที่ยากจะลงตัว การจับคู่พระนางเคมีดีที่หลายคนรอคอย เข้มหัสวี พิงพลอยประภาวดี เลดี้ทุ่งกระบือบาน ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้น้ำดี ส่งเสริมสำนึกรักบ้านเกิด และการอนุรักษ์กระบือไทยให้คงอยู่ นำโดย บอมพงศกร จีนเชอตินนารา เงากามเทพ เมื่อไฟแค้นในใจถูกจุดขึ้นโดยนายหัวหนุ่มผู้เย็นชา โดยมีสาวน้อยอย่างเธอเป็นหมากในเกมการแก้แค้น เพราะเธอเป็นลูกของศัตรู นำโดยพระเอกสุดฮอตมิกทองระยาประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่งมาแรงอย่างการณัฐชา ฟ้าพยับ ละครแนวแอคชั่นพีเรียดที่จัดเต็มทั้งบู๊ เวทมนต์คาถา เรื่องราวของอิทธิพลเถื่อนอำนาจมืด มหาโจรจอมขมังเวท และหนุ่มพเนจร ที่เขาจะมาทวงคืนความยุติธรรม ประชันฝีมือกันอีกครั้งของสองพระเอกสายบู๊ ออฟชนะพล เข้มหัสวี และนางเอกเมเมธัญวี พรหมพยศ เป็นเรื่องราวความรักของหญิงสาวลูกคนเล็กในครอบครัว ที่เธอเนี่ยดันไปแอบมีใจให้กับชายหนุ่ม ที่เคยช่วยชีวิตเธอไว้ โดยไม่รู้เลยว่าเขาคือคนรักของพี่สาวเธอ ความรักหลายเศร้าครั้งนี้จึงเกิดปัญหาที่ยากจะจบลง ด้วยความสมหวัง พิสูจน์เคมีอีกครั้งของคู่พระนาง มิกทองระยาและเจนนี่ชยิสลา โอมพญาไฟ เตรียมออกเดินทางตามหาพระศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพญาไฟ การเดินทางสุดอันตรายที่เต็มไปด้วยคาถาอาคม จึงดำเนินไปพร้อมกับความรักที่ค่อยๆก่อตัวอย่างช้าๆ นำโดยบิวณัฐพล ประกบคู่กับแจมมี่ ลวง เรื่องราวการกลับมาแก้แค้นเอาคืน เมื่อความรักเป็นแค่คำลวง และคำลวงกำลังจะนำมาซึ่งหายนะ การจับคู่พระนางเคมีใหม่ที่ทุกคนรอคอย พระเอกยูโรยศวรรษและนางเอกการณัฐชา ดุจจันทร์ดันเมฆ เมื่อเขาและเธอต้องมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน นิสัยที่แตกต่างกันสุดขั้ว ดึงดูดทั้งคู่เข้าหากัน จึงก่อเกิดเป็นความรัก แต่เรื่องกลับไม่ง่ายอย่างที่คิด นำโดยคู่พระนางหลุยเฮส ปูเป้เกษริน และการพลิกบทบาทของเนยประภาดา พ่อตาปืนโต ตอนสาวกำนันพันดุ เมื่อกำนันสาวและนายอำเภอหนุ่ม ต้องร่วมมือกัน ตามล่าโจรหน้ากากเหล็ก เรื่องราวความสนุกบู๊หนัก รักจัดเต็ม กำลังจะเริ่มต้น นำโดยนางเอกแก้มยานิสาประกบคู่แชปวรากร ผีเสื้อสลับลาย เล่าเรื่องราวของหญิงสาวสองคน ที่มีฐานะทางครอบครัวแตกต่างกัน แต่โชคชะตากลับนำเธอทั้งคู่ มาพบชายหนุ่มแสนดีคนเดียวกัน ศึกชิงความเป็นหนึ่งจึงเกิดขึ้น นำโดยนางเอกมะเหมี่ยวพรชดา พลอยลันดภา และพระเอกชอนชวิตการ โอป้าลำซิ่ง เมื่อเขาและเธอ พร้อมใจกันสงบศึก จับมือกัน เพื่อฟื้นฟูวงลูกทุ่ง โดยมีคู่แข่งคนสำคัญเป็นแม่ของเขาเอง นำโดยพระเอกเสียงดี โหนธนากร ประกบคู่นางเอกเกตพัสสิตา และทั้งหมดนี้คือผลงานละครใหม่ที่แฟนๆช่องเจ็ดจะได้รับชมกันตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตอนนี้ทางช่องของเรารวบรวมมาได้ทั้งหมด สิบเก้า ผลงานนะคะ หลังจากนี้ก็คงจะมีมาเพิ่มอีกแน่นอน ก็รอติดตามข่าวกัน เพราะยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยนะคะ ที่แฟนๆยังรอติดตามผลงานของพวกเขากันอยู่ รอทางช่องเปิดโผอย่างเดียว ทางเราไม่พลาดอัปเดตแน่นอน แฟนละครอย่างเราก็คาดหวังแล้วก็รอคอยอยู่ จากที่ฟังสัมภาษณ์นักแสดงตอนงานวันครบรอบช่อง รวมถึงพระเอกเบอร์ต้นอย่างหนุ่มไมค์ภัทรเดชด้วย ก็พูดตรงกันว่าปีหน้าช่องเจ็ดเขาจะมีอะไรใหม่ๆ ให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์กันแน่นอน อะไรใหม่ๆที่ว่าก็ขอให้เกี่ยวข้องกับงานละครด้วยแล้วกันนะคะ เพราะเราก็คาดหวังตรงนี้มากที่สุด จริงๆนักแสดงถ้าเกิดเขาจะมีงานอย่างอื่นเพิ่มเติม ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ แต่สำหรับเราคาดหวังที่สุดที่จะเห็นกับช่องนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็คือละครเนี่ยแหละ ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นละครช่องเจ็ด ดูย้อนหลังทางแอปอื่นได้แล้วนอกจากแอปของช่องเอง ซึ่งก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะทุกคน ก็รอติดตามความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปี หกแปด ที่หน้าจอช่องเจ็ดกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ